สวัสดีค่ะทุกคน ก็จะมาถ่าย vlog 1วันของการมาเรียนนะคะอันนี้ก็คือตอนเช้าแบบ เช้ามากๆประมาณ 7:30นะคะ ที่เรามาถึงโรงเรียนอันนี้ก็คือ หน้าตาของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ เวลาทุกครั้งที่เราเดินมาเราจะเข้าจากนั้นเหมือนเนาะแล้วก็ มาด้านนี้แล้วก็ค่อยเลี้ยวก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะทุกคน เพราะว่าเป็นชิวเทียนแล้วมันก็เริ่มเข้าตรงเทียนแล้ว ประมาณ10月อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า 这几天ก็คือค่อนข้างร้อนเลย นี่ค่ะก็คือเดินเลี้ยวมาเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบเพิ่งเปิดใหม่เมื่อปีที่แล้วนะ เป็นร้านค้าก็คือ สะดวกมาก นี่ก็จะเป็นแบบหลิวเฉวยเซิงโหลค่ะนักศึกษาต่างชาตินั่นเองซึ่งนักศึกษาต่างชาติจะพักในที่นี้นะคะ แล้วก็เดินมาเรียนในตึกนี้เหมือนกันเนาะก็คือไม่แยกตึกนะ ปึ๊บ ว่าอะไรหลิวเสวยเซิงโหล นี่นะคะ ส่วนหอข้างๆก็จะเป็นหอนักเรียนชายคนจีนเนาะ นี่ค่ะหลิวเสวยเซิงโหลก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะก็จะมีแบบธงของประเทศต่างๆค่ะ
เพิ่งเรียนคาบแรกจบไปนะคะทุกคนก็เหลือ อีกคาบหนึ่งเนาะอันนี้เป็นคาบพักเขาจะมีให้พักประมาณครึ่งชั่วโมงด้วย
เรียนเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปกินข้าวกับแฟน วันนี้นะเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ จะไปกินซูชิกัน วันนี้ไปกินข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็พบว่าน้องเนี่ยมีน้ำมูกสีเหลืองๆไหลออกมาแล้วคือแบบมันไม่จังฉางอะทุกคนดูดิ ไหน นี่ไง อุ้ยก็จะต้องพาน้องไปหาหมอนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า โรงพยาบาลสัตว์ที่จีนเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะคะก็คือโรงพยาบาลของที่จีนเนาะโรงพยาบาลสัตว์ของที่จีนก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เนาะ ซึ่งที่จีนนะคะทุกคนเขาก็จะแบบมีโรงพยาบาลสัตว์แบบหลากหลายมาก ซึ่งของเราก็คือเลือกอันที่มันแบบดูที่จะสะอาดแล้วก็ดูปลอดภัยนะคะ เพราะว่าบางที่ก็คือแบบ อั้นมากก็คือแบบมืดมากแล้วก็แบบหวนจริงไม่ค่อยดีนะคะ สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็แบบดูไม่ค่อยการจริงเท่าไหร่แล้วก็พยายามที่จะ เลือกให้มาแบบ ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ มีเด็กไม่สบายแล้วเดี๋ยวปีที่ใช่ไหมลูกเอ้ย มาหาคุณหมอเลย
然后它到底是不是病毒性感染的话，需要做那个狗的有一个叫呼吸道六联。
เมื่อกี้วินวินนะคะ ให้คุณหมอทำการโชเฉวยไปก็คือการเก็บตัวอย่างเลือดนั่นเองเนาะเพื่อที่ คุณหมอจะได้ทำการไปตรวจหาว่ามัน น้องเป็นโรคอะไรนะคะ มันคืออะไรนั่นเอง
没事，我也不知道
他说什么？那个黑色是什么？
黑色 <coughs> 发燃，
发燃。
就是你发燃，喉咙发燃就会发烧那个什么什么。
哦。
怪不得我觉得他的肺好像不好，我之前。
เอ้ย เมื่อกี้พาวินวินไป หาคุณหมอมานะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์ที่จีนเนาะก็คือเขาบอกว่าวินวินเนี่ย จะต้องทำการที่จะเอ็กซเรย์แล้วก็โชเฉวยโชเฉวยคือการที่จะเอา เลือดเนี่ยค่ะเอาเก็บตัวอย่างเลือดเนาะแล้วก็แบบไปตรวจสอบอีกที แล้วก็ทำการเอ็กซเรย์ผลเอ็กซเรย์บอกว่า ปอดของน้องนะคะมีปัญหาก็คือมีสีดำๆอยู่ที่ปอด เขาบอกว่ามันคือการที่แบบ发染发染ก็คือการแบบอักเสบนะคะทำให้น้องเนี่ยแบบหายใจลำบากก็ต้องรอผลตรวจสอบอีกที2ชั่วโมงนะคะ ถึงจะรู้ผลว่ามันเป็นโรคอะไรแล้วก็ไอ้โรคเนี้ยมันสามารถที่จะ传染传染คือการแพร่กระจายไปสู่สุนัขตัวอื่นได้ไหมแล้วก็ ถ้ามัน แพร่กระจายไปได้เนี่ยก็คือจะต้องแบบฉีดยานะคะ ถ้ามันแบบไม่แพร่กระจายมันก็จะดีหน่อยเนาะ ซึ่งวินวินก็ต้องรอตรวจสอบนะ听到爸爸的声音了。
有
มาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ
我爸妈
เมื่อกี้เพิ่งไปซื้อแบบพวกผักซื้อเนื้อมานะซูเปอร์มาร์เก็ตจีนก็ประมาณนี้นะคะโยมายาคุ
来吧，买个红色吧，
ซื้อยาคูนะคะ เอา
红色都拿走。
ได้เลย วางไว้ก็ชา เรามาพามาชมซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ อ๋อ มีแบบเขียวเลี้ยวไทยด้วยทุกคน มีอยู่ประมาณตรงนี้ เซตต้มยำนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวก น้ำจิ้มไก่ ซีฟู้ดอะไรแบบนี้ก็มีนะทุกคนดูดิ ไหน ซื้อน้ำยาทำความสะอาดบ้านนะคะ
不要。
เพิ่งทำอาหารเสร็จนะคะ ก็มีลาบเป็ด แล้วก็เป็น
ลาเต้
ต้มกระดูกเป็ดนะคะอันนี้เนาะ
ต้มกระเป็ด
น่ากินมากสวัสดีตอนกลางคืนค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปไหนกันป๊าป๊า我们要去哪儿
结婚签名。
哇，马杀鸡！
ใช่ เราจะไปนวดกันค่ะ เราจะไปนวดร้านนวดไทยกันนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยจะอยู่ในไคเฟิงเลย เราเคยไปในไคเฟิงแบบอันหมอในไคเฟิงนะคะ2ครั้งเนาะก็คือร้านหนึ่งที่ว่านป๋าอีกร้านหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ
过来，这个是什么？ This one baby 看看。
นี่นะคะ ห้องก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็ที่เนี่ยมันแบ่งเป็นแบบจังหวัดของไทยเลยนะ อย่างเช่นห้องนี้ที่เราอยู่นะคะ ก็ชื่อว่าเชียงรายนั่นเองเนาะจะมีความแบบไทยๆหน่อยๆนะคะ มีต้นไม้ด้วย
มาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ จากเมื่อวานที่พาวินวินไปหาหมอเนาะว่าเป็นอะไรก็เริ่มแรกเลยค่ะ ก็คือพาน้องวินวินไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จะซักถามอาการว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรผิดปกติบ้างนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอเนี่ยก็แนะนำให้ว่าให้โชเฉเนาะแล้วก็ให้เอ็กซเรย์ค่ะ ผลเอ็กซเรย์ก็ออกมาว่าในปอดของน้องเนี่ยมันมีแบบเงาๆนะคะ ที่บอกเป็นสีดำๆหน่อย ก็คือมีการที่จะฝ้าแหยน ก็คือปอดน้องมีการอักเสบนั่นเองนะคะทำให้จะต้องรอผลตรวจอีกประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะพอรอครบ 2 ชั่วโมงเนี่ยคุณหมอก็ให้เรียกเข้าไปพบนะคะ แล้วก็อธิบายอาการเสร็จสรรพเนาะหลังจากนั้นก็จ่ายยาของน้องวินวินดีหน่อยเนาะที่จะให้กินยาเท่านั้นแต่ว่าโรคที่น้องวินวินเป็นเนี่ยค่ะ สิ่งที่น้องวินวินเป็นเนาะก็คือสามารถที่จะแพร่กระจายไปหาน้องหมาตัวอื่นได้นะคะ เพราะงั้นก็เลยจะต้องให้ห้ามพาน้องออกไปข้างนอกเลย แล้วก็ส่วนด้วยความที่บ้านเราเนาะมีน้องหมา2ตัวนี่ก็เลยคิดว่าน้องก็คือน่าจะโดนฉวนหลานไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้แยกกันแล้วก็ให้น้องกินยาแทนนะน้องอีกตัวหนึ่งเนาะคุณหมอก็บอกอีกว่าอาการนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงก็อยากให้กินยาตลอดเนาะกินยาจนถึงประมาณ2อาทิตย์ แล้วก็หลังจากนั้นก็กินยาอีกไม่กี่วันนะคะ แล้วก็คอยดูอาการว่าอาการเป็นยังไง ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ จากโชเฉวยเอ็กซเรย์เนาะก็ประมาณ 700-800 หยวนนะคะ ก็ตีเป็น 4,000 บาทไทย แล้วก็มีค่ายาอีกค่าโชเฉวยอีกก็รวมๆทั้งหมดเลยก็ประมาณ 1,000 กว่าหยวน ก็ประมาณ 5,000 กว่าๆนะคะ